สำหรับช่วงท่องเที่ยวก็จะต้องไปที่
ไปไหนกันต่อ
Golf Destination ของเมืองไทยที่อยู่ริมทะเล
อยู่ไหน อ๋อชะอำป่ะหัวหิน
หัวหินประจวบชะอำอะไรพวกนี้นะคะ
อ๋อ ครับอืมอืมดีดี
เนี่ยเป็น Golf Destination จะมีเทศกาลกอล์ฟค่ะ
อืม
ออกรอบ แปดร้อย บาท
อืม
ทุกวัน
อืม
สิบ วันซ้อน
อืม
ได้เลย
แพงไหมไม่แพง
ไม่แพงค่ะแปดร้อยถูกมากเลยแล้วก็ได้ไปสถานที่พักตากอากาศ
ถูกมากอืมถูกมาก อืม
ของเมืองไทยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวก็ไปดูรายละเอียดใครอยากออกรอบกอล์ฟราคาเดียว แปดร้อย บาทชมข่าวนี้ค่ะ
ไปเลยนะชมกัน
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานประจวบคีรีขันธ์ และสำนักงานเพชรบุรี ร่วมกับชมรมผู้บริหารสนามกอล์ฟจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และสนามกอล์ฟชั้นนำในพื้นที่หัวหินชะอำ เตรียมตอกย้ำภาพลักษณ์ความเป็น Golf Destination ตลอดเดือนสิงหาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับเทศกาลกอล์ฟหัวหินชะอำ ออกรอบราคาเดียว แปดร้อย บาททุกวัน สิบ สนาม เพื่อกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวที่สนใจกีฬากอล์ฟ มีโอกาสได้ตีกอล์ฟในสนามที่ได้มาตรฐานระดับนานาชาติ ด้วยราคาสุดประหยัด โดยตารางการแข่งขันจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันในแต่ละสนาม พร้อมลุ้นของรางวัลมากมาย จากรางวัลโฮอินวัน การแข่งขันตีไกล และพิเศษสำหรับวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคมนี้ นักกอล์ฟสตรีออกรอบเพียงคนละ ห้าร้อย บาทเท่านั้น
การจัด Golf Festival สองพันสิบเอ็ด ครั้งนี้นะครับ ก็เป็นความร่วมมือของ ชมรมกอล์ฟทั้ง จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งจัดครั้งนี้ถือเป็นปีที่สิบแล้วนะครับ โดยปกติแล้วเรา จะเป็นเหมือนกับ ประการแรกก็คืออยากเชิญชวนให้นักกอล์ฟทั้งหลายเนี่ย มาลองสนามที่สองจังหวัดนี้ซึ่งถือว่าเป็นสนาม ห้าดาวหลายแห่งนะครับ แล้วก็ในราคาที่ถูกมากเลยนะครับ แล้วเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของเดือนสิงหากันยาเนี่ย เป็นฤดูที่สนามกอล์ฟกำลังเขียวขจีเลยนะและปีนี้เองเนี่ยก็ยังมี การแข่งขันระบบจัดกันแมตช์ สองสนามร่วมนะฮะแล้วก็มีการแข่งทุกสัปดาห์นะครับรวมทั้งมีแพ็กเกจในเรื่องของ ที่พักให้ด้วยนะครับซึ่งราคาถือว่าถูกมากๆเลยนะครับก็อยากเชิญชวนครับ ตีกอล์ฟสนุกแล้วก็เที่ยวสนุกแล้วก็สบายใจและมีความปลอดภัยสูงนะครับในพื้นที่ของสองจังหวัดนี้ชะอำหัวหินนะครับมีสนามกอล์ฟที่เข้าลงมาปีนี้ถึงสิบสนามนะครับแล้วก็มีจำนวนหลุมถึงสองร้อยยี่สิบห้าหลุมนะหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมหลุมเยอะเพราะบางสนามเนี่ยมีสี่คอร์สครับบางสนามสามคอร์สนะครับก็แล้วแต่นะครับฉะนั้นตีได้ทั้งเป็นอาทิตย์เลยครับไม่เบื่อครับแล้วก็สนามท้าทายสนามภูเขาสนามที่ราบมีหมดนะครับต้องขอเชิญชวนนักกอล์ฟฝีมือทั้งดีและก็สมัครเล่นนะครับเชิญครับ
อืม
และจากหัวหินชะอำก็ต้องไปอีกเมืองหนึ่งพัทยา
ครับ โอ้ข้ามมาเลยนะข้ามมาทางด้านฝั่งนี้อ่า
ข้ามไปเลยค่ะข้ามอ่าวไทยไปค่ะที่พัทยากำลัง
อ่าฮะ
Grand Sales ลดทั้งเมือง
โอ้
นะคะสวรรค์ของ
เป็นจุดที่น่าเที่ยวมากฮะสวรรค์คนเชฟ
ใช่สวรรค์ของนักท่องเที่ยวเที่ยวทั้งไทยและชาวต่างชาติไปดูเลยค่ะ
อืมคนช็อปด้วย ใช่
งานพัทยาแกรนด์เซลได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชนเป็นอย่างดี ในการกระตุ้นการท่องเที่ยวของพัทยาให้ครึกครื้นคึกคัก ทั้งจังหวัดชลบุรี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สมาคมโรงแรมภาคตะวันออก และสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยา สมาคมผู้บริหารสนามกอล์ฟภาคตะวันออก ชมรมร้านอาหารเมืองพัทยา และชมรมแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรี และเพื่อเป็นการสร้างสีสันให้กับงานพัทยาแกรนด์เซลในปีนี้ สายการบินแอร์เอเชียได้ร่วมประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโฆษณาภายในเครื่องบินของแอร์เอเชียซึ่งถือว่าตรงกลุ่มเป้าหมาย เพราะจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติรับทราบข่าวสาร และสามารถตัดสินใจเดินทางเที่ยวพัทยาได้ง่ายๆทันที นอกจากนี้บนไฟลต์การเดินทางของผู้โดยสารทั่วไป ยังมีโอกาสร่วมสนุกกับเกมชิงรางวัลบนเครื่องแอร์เอเชียได้อีกด้วย โดยรางวัลต่างๆ เป็นแพ็กเกจโรงแรมที่พักที่พัทยา ซึ่งทุกๆโรงแรมให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ทั้งนี้ผู้สนใจสามารถรอรุ้นรางวัลได้จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
และช่วงนี้จะพาไปที่ห้องอาหารอิตาเลียน
โอ้โหพอพูดถึงอาหารอิตาเลียนแล้วเนี่ย
น้ำลายสอ
หิวเลย
ค่ะ ที่บุรีธารารีสอร์ทแอนด์สปา
อ่า
ที่ถนนพระรามเก้า
ครับ
หลายๆคนนึกไม่ถึงว่ารีสอร์ทแอนด์สปาสวยๆ เป็นโรงแรมสวยๆ มันจะอยู่ อาร์ ซี เอ
เหรอ
ที่นี่แหละค่ะ
เออเออเออครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะอาหารมื้อค่ำนี้คุณผู้ชมมองหาห้องอาหารที่ไหนไว้บ้างคะถ้ายังไม่โดนใจวันนี้เรามีห้องอาหารแห่งหนึ่งที่จะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือห้องอาหารลอโต้ซึ่งอยู่ในบุรีธารารีสอร์ทแอนด์สปาในย่านถนนพระรามเก้านี้เองเราจะไปดูกันว่าที่นี่ให้บริการอาหารอะไรบ้าง ห้องอาหารลอโต้นี่แปลว่าอะไรคะชื่อนี้
ในภาษาอิตาเลียนแปลว่าสวนผัก
ความโดดเด่นของห้องอาหารนี้คืออะไรอะคะ
คือรสชาติของเรานี่เรียกว่าอิตาเลียนยุคใหม่เหมือนกันนะ
อือหือ
คือเชฟเรานี่เป็นคนรุ่นใหม่นะฮะแล้วก็
ค่ะ
ศึกษาอาหารอิตาเลียนมาจริงๆอย่างลึกซึ้งนะ
อือหือ
แล้วก็มา apply ให้ถูกปากคนไทยนิดนึง แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอิตาเลียนแท้อย่างตัวหนึ่งของเรามีอย่างสลัดปูนิ่มอย่างเงี้ยนะ
ค่ะและนอกจากนี้ยังมีอาหารอะไรที่เป็นอาหารรสเด็ดที่ลูกค้ามาแล้วส่วนใหญ่ชื่นชอบคะ
อืมยังมีตัวหนึ่งที่ที่ทำวันนี้ก็มีอ่าหมูสอดไส้ชีสนะฮะแล้วก็ทอดกรอบนอกนุ่มในนะฮะแล้วก็น้ำเกรวี่อ่าใช่
อืม เห็น เนื้อชีสแบบว่าเต็มๆเลยใช่ไหมคะที่นี่เนี่ยให้บริการในส่วนของอาหารอิตาลีอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ อ่าไม่ครับอาหารไทยด้วยอาหารไทยเราก็จะเน้นรสแซ่บนิดนึงผมเคยเลี้ยงแขกแล้วก็อิตาเลียนแล้วก็ยัง
อืม
มีดีแค่นั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะพออาหารไทยลงนี่
อ่า
<laughs> แบบยกนิ้วเลยนะ
สำหรับการออกแบบตกแต่งห้องนี้อะคะ
ผมค่อนข้างเป็นคนเดินทางบ่อยแล้วก็จะหยิบไอเดียเล็กๆน้อยๆอย่างเอาเช่เอาแค่ง่ายชั้นไวน์
ค่ะ
ชั้นไวน์ข้างหลังบาร์เนี่ยนะไม่มีใครเหมือนเมืองไทยรับรองอ่า
อือฮึ มีความแตกต่างยังไงคะ
มันเป็นชั้นไวน์ที่ดูแล้วมีศิลปะมันไม่ใช่ชั้นที่เอาไวน์วางเข้าไปเนี่ยมันดูมีชั้นมีแล้วก็เอาไม้เก่ามาเล่น
อือฮึ มี curve มีอะไรต่างๆใช่ไหมคะ
ครับ ประมาณนั้น แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เราเน้นก็คือไวน์ไวน์รุ่นใหม่
อือฮึ
ไวน์ตลาดใหม่ต่างๆซึ่งเราก็มี specialist ทางด้านไวน์โดยเฉพาะ
ที่นี่มีกี่ที่นั่งคะ
จุจริงๆได้ทั้งหมดประมาณถึงสามร้อยที่นั่ง
คือรวมทางด้านนอกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับข้างนอกข้างในชั้นสองที่จะค่อนข้าง private นิดนึงมาเป็นหมู่คณะได้นะมีข้างนอกนั่งสบายๆใกล้กับน้ำล้อมนะฮะแล้วก็มีในห้องแอร์
อือฮึ ค่ะ
หน้าบาร์นะฮะแล้วก็มีบริเวณสระว่ายน้ำเนี่ยพอ ตกเย็นเราก็จะปิด
อือฮึ
ปิดสำหรับแขกว่ายแล้วก็จะเปิดสำหรับเป็นที่นั่งทานอาหาร
หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับรายการเจาะข่าวเล่าความแต่ก่อนจากกันสัปดาห์นี้นะคะ
อ่า
เรามีซิมอินเทอร์เน็ตเป็นเน็ตซิมความเร็วสูง
นี่
สามจี ค่ะมาแจกให้กับคุณผู้ชมที่ชมรายการ
อืม อืม
แต่ต้องส่ง เอส เอ็ม เอส มานะคะที่
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สาม หก หก เจ็ด เจ็ด สัปดาห์นี้พิมพ์คำว่าเจาะข่าวเล่าความชื่อรายการนะคะ
อืม
ส่งมาท่านแรกจะได้รับซิมนี้ไป
อืม
ก็เป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง iCool Real สามจี
ครับ อืม
ค่ะ
อืมอันนี้ขอก็แล้วกันน้องจอย
ได้เลย อันนี้มูลค่า เจ็ดร้อย กว่าบาท
<laughs> เจ็ดร้อยกว่าบาทนะขออ่าแล้วนี่ล่ะแจกอะไรอยู่เย็นเป็นสุข
ค่ะ แล้วก็ หนังสือเป็นรางวัลปลอบใจอีก ห้า รางวัลสำหรับคนที่ส่งมาแล้วไม่ได้ซิม
อืม
แต่นี่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วง คือพี่หนุ่ยขอไป แต่ว่าเรามีแจกเพิ่มอีก
เรามีแจกเยอะฮะอ่าครับ
เรามีอีก แล้วก็ที่เหลือก็คืออีก ห้า ท่านจะได้รับหนังสืออยู่เย็นเป็นสุข
อืม อ่ะนี่นะเล่มนี้ครับผมของเพลินบุ๊กเน็ต
ค่ะ ของคุณชัดเฉลิมเฉลิมชัยวัฒน์กำลังจะเอาหุ้นเข้าตลาด
เฉลิมชัยวัฒน์ เอาหุ้นเข้าตลาดยื่นไฟลิ่งไปแล้ว
สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน ทั้งอาจารย์ศิปกรณ์ขาวสะอาด และดิฉันอวัสดาปกมนตรีนะคะ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ